สวัสดีครับผม เอ่อเช้าวันที่สิบสองนะครับผมสิบสอง พฤษภาคม นะครับ ตีห้าครึ่งพี่น้องเลยนะครับ ตอนนี้ลุกขึ้นมานะครับก็ จะมาเคลียร์งานให้ลูกค้านะครับผมก็ ลูกค้าทั้งกาฬสินธุ์นะครับ รถไถน้อยมินิคันนี้ก็ทั้งกาฬสินธุ์ รถไถนั่งขับก็อยู่กาฬสินธุ์นะครับอยู่หม่องเดียวกัน นะครับผม ก็สิได้ทำการสิได้เฮ็ดสีครับรถไถน้อยมินิ เฮ็ดสีนะครับมื้อนี้ รถไถน้อยมินิ เฮ็ดสี แล้วก็ รถไถนั่งขับก็เหลือเก็บงานอีกหลายเติบอยู่ครับ นัดลูกค้าไว้ ประมาณกลางเดือนวันที่สิบห้า มื้อนี้ก็สิบสองแล้วนะครับผม คือสิบ่ทันอีกแล้วล่ะครับ ก็สิได้โทรไปแจ้งให้อั่นพ่อเพิ่นได้ทราบอยู่ พยายามเร่งแล้วครับผมมันบ่ทันเนาะครับจักสิให้ว่าจั่งใด ลูกค้าทางกาฬสินธุ์นะครับผมทั้งสองคันเลยนะครับ รถไถน้อยมินินำคันหนึ่งก็ ว่าสิไปส่งพร้อมกันเด้ครับว่าว่าว่าสิไปส่งเอง แต่ว่า รถไถน้อยมินินี่คือสิได้แพ็คส่งทางไปกะกะทางไปรษณีย์ให้นั่นล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ฟ้าวอยากใช้งานคือก็คือกัน ฝนตกฝนลงมาหญ้ามันก็ขึ้นเนาะครับเพิ่นก็อยากไปใช้งานคือกัน รถไถนั่งขับก็ว่าให้ทันลงนาเด้อว่าซั่นนะครับ นี่แหละครับมันมาช้านำฟิตเครื่องใหม่นี่ครับผม อะไรอยากหายากแหน่จักหน่อย ครับเป็นเครื่องเก่าแรงครับตัวตัวนี้เฮ็ดสีใหม่เบิด สายพานใส่เบอร์ร้อยสี่สิบสอง ครับสายพานใหม่ เส้นละเกือบสามร้อยบาทครับ ต่อเส้นหนึ่ง ยางก็ยาง โอ้สภาพก็อยากไปทางใหม่พู้นล่ะครับยางยางเกือบใหม่ ผานเฮ็ดสีแล้ว นะครับผม ก็อัปเดตงานเรื่อยๆครับก็รับเฮ็ดเรื่อยๆ นะครับก็เฮ็ดอยู่รถไถน้อยมินิก็เฮ็ดอยู่รถไถนั่งขับก็เฮ็ด ครับ รับหลายงาน อันนี้เฮ็ดเฮ็ดนำบ่เฮ็ดนำบ่ทันนะครับลูกค้าเพิ่นก็จ่ม ครับก็พยายามอยู่ครับพยายามเร่งให้อยู่ครับ เฮ็ดทุกมื้อครับบ่มีมื้อหยุดซ้ำผมน่ะ เฮ็ดทุกมื้อเดือนหนึ่งมีสามสิบเอ็ดมื้อก็เฮ็ดเบิดทั้งสามสิบเอ็ดมื้อล่ะครับ ครับเดี๋ยวก็ฝากไว้นำแน่ครับผม ช่างยูครับ เดี๋ยวเบอร์โทรก็สิ แปะใต้คลิปไปละครับผม เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะโทรไปหาพ่ออยู่อันกาฬสินธุ์อยู่ครับ ว่ามันบ่ทัน วันที่สิบห้าดอกครับก็สิเลื่อนไปอีกแล้วครับจักสองสามมื้อนะครับ คลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับผม สวัสดีครับ